ราคาทองวันนี้ 8 พฤศจิกายนประกาศครั้งเดียว การเพิ่มขึ้น 50 บาท The Bangkok Insight Line Today ราคาทองวันนี้ 8 พฤศจิกายน ประกาศครั้งเดียวการเพิ่มขึ้น 50 บาท จากระดับปิดเมื่อวานนี้ 7 พฤศจิกายน สมาคมค้าทองคำ https://www.goldtraders.or.th/ ประกาศราคาทองในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 50 บาท โดยสัปดาห์นี้ 3-8 พฤศจิกายน มีการประกาศราคาทองทั้งหมด 84 ครั้ง เป็นการเพิ่มขึ้น 48 ครั้ง และลดลง 36 ครั้ง รวมราคาไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วส่วนค่าเงินบาทสัปดาห์นี้เคลื่อนไหวในช่วงระหว่างบริเวณ 32.34 ถึง 32.58 บาท ราคาทองวันนี้รูปพรรณ 1 บาท รับซื้อ 60,079.08 บาท ขายออก 62,200 บาท ราคาทองคำวันนี้ 1 บาท 62,200 บาท ราคาทองคำวันนี้ 2 สลึง 31,500 บาท ราคาทองคำวันนี้ 1 สลึง 16,150 บาท ราคาทองคำวันนี้ครึ่งสลึง 8,475 บาท ราคาทองคำแท่งวันนี้รับซื้อ 61,300 บาท ขายออก 61,400 บาท ราคาทองคำต่างประเทศ 4,002 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทัณฑฆาต ราคาทองสปอตเคลื่อนไหวในกรอบแคบระดับสูงทางเทคนิค โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ อ่านข่าวเพิ่มเติม UBS คาด ราคาทองโลก พุ่งแตะ 4,200 ดอลกลางปี 69 https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1558511/ โกลด์แมนแซกคาด ราคาทองโลก วิ่งถึง 4,900 ดอลเดือนธันวาคม 69 https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1562240/ แบงก์ชาติจีนเข้าซื้อทองคำ 11 เดือนติดรวมถือครองล่าสุดกว่า 74 ล้านออนซ์ทัณฑฆาต https://www.thebangkokinsight.com/news/world-news/1562128/ ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/usm 5 2xg.